รองผู้การกองปราบเผยสอบชูวิทย์ ปมเงิน หก ล้าน ขัดแย้งคำให้การ ทนายตั้ม อัจฉริยะ รองผู้การกองปราบเผยสอบชูวิทย์ ปมเงิน หก ล้านขัดแย้งคำให้การ ทนายตั้ม อัจฉริยะ จ่อเรียกสองอดีตนายพลสอบ ยันให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพ รองผู้บังคับการกองปราบปราม รอง ผบกป เปิดเผยกรณีที่นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์นำเงินจำนวน หก ล้านบาท ส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม บกป เพื่อตรวจสอบที่มาของเงินจำนวนดังกล่าวหลังพบว่าเงินจำนวนดังกล่าวถูกอ้างว่าเป็นของพันตำรวจโทวสวัสดิ์ มุครสกุล หรือสารวัตรสัว ว่าการสอบปากคำนายชูวิทย์ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พนักงานสอบสวนสอบถามประเด็นเรื่องเงินจำนวนดังกล่าวเป็นของใครมาอยู่กับนายชูวิทย์ได้อย่างไร และมามอบให้ในวัตถุประสงค์อะไร พร้อมระบุว่ามีบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องอาทิ นายพลป นายพลอ รวมถึงบุคคลที่มีการกล่าวอ้างรายชื่อในวันแถลงข่าวว่ามีใครและระบุตัวตนว่าเป็นใครบ้าง พันตำรวจเอกเอนกกล่าวว่า นายชูวิทย์จะให้การอย่างไร ถือเป็นสิทธิ์ของนายชูวิทย์ แต่ตำรวจมีสิทธิ์ที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อคำให้การก็ได้เช่นกัน เพราะที่ผ่านมาตำรวจมีหลักฐานจากการโพสต์ และไลฟ์สดและการแถลงข่าวผ่านสื่อมวลชนของนายชูวิทย์มาโดยตลอด ทำให้หลังจากนี้ต้องตรวจพิสูจน์ว่าข้อมูลใดเป็นเท็จและข้อมูลใดเป็นความจริง แต่เชื่อว่านายชูวิทย์มีการปรึกษาฝ่ายกฎหมายมาก่อนแล้ว เนื่องจากกรณีดังกล่าวอาจจะมีความพัวพันกับความผิดมูลฐานฟอกเงิน เพราะเงินจำนวนดังกล่าวถูกระบุไว้ว่า เป็นเงินของสารวัตรสัว ซึ่งสารวัตรสัวอยู่ระหว่างถูกตรวจสอบและดำเนินคดีความผิดเรื่องการจัดให้มีการเล่นการพนันออนไลน์ทั้งนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจในฐานะคนกลางจะต้องตรวจสอบในทุกมิติอีกทั้งจะเชิญนายพลป นายพล อนายเป่า และนายศักดิ์ที่มีข้อมูลว่าอยู่ด้วยกันในวันที่ส่งมอบเงินจำนวนดังกล่าวให้กับนายชูวิทย์ที่โรงแรมเดวิสมาสอบปากคำด้วย ทั้งนี้การให้การของนายชูวิทย์ ถือว่าเป็นการให้ปากคำอย่างเป็นทางการกับพนักงานสอบสวนครั้งแรกของคดีเงิน หก ล้านบาท ส่วนการให้สัมภาษณ์ ไลฟ์สด หรือโพสต์ต่างๆ ก่อนหน้านี้ไม่ถือว่าเป็นการให้ถ้อยคำแต่อย่างใด ส่วนนายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม และนายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เข้ามาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนถึงกรณีเรื่องเงิน หก ล้านบาทเรียบร้อยแล้ว ซึ่งคำให้การของทั้งสองไม่เป็นไปในแนวทางเดียวกับนายชูวิทย์ ทั้งนี้เรื่องดังกล่าว พนักงานสอบสวนจะนัดหมายประชุมในสัปดาห์หน้า เพื่อวางกรอบการทำงานในการพิสูจน์ข้อเท็จจริงของเรื่องทั้งหมด อีกทั้งต้องตรวจสอบที่มาที่ไปของเงินจำนวนดังกล่าวด้วยว่าเป็นของใคร หรือเป็นของสารวัตรสัว ตามที่มีการกล่าวอ้างหรือไม่ เพราะกองบัญชาการสอบสวนกลางบช มีชุดทำงานที่อยู่ระหว่างการตรวจและดำเนินคดีกับสารวัดสัว ข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ในพื้นที่ สถานีตำรวจทองหล่ออยู่แล้ว ซึ่งขณะนี้สารวัดสัว ยังไม่ได้ถูกดำเนินคดีข้อหาเกี่ยวกับพนันออนไลน์ทำให้เงิน หกล้านบาท อาจจะยังไม่เข้าข่ายความผิดฐานฟอกเงิน พันตำรวจเอกเอนกกล่าวยืนยันว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายถึงแม้ว่านายชูวิทย์จะเคยเป็นผู้ร้องเรียนให้บชก.ตรวจสอบสารวัดสัวว่าเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์หรือไม่ แต่ในเมื่อนายชูวิทย์มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับเงิน หกล้านบาท ที่ก่อนหน้ามีการกล่าวอ้างว่าเป็นของสารวัดสัว ตำรวจจะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดทำงานอย่างเต็มที่ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมัน ดูฟังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสน์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยกพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลร่วงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ บอกประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวิต จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดินศาสตร์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงรินถ้าแผ่นดินเอาไว้ ประกาศให้ก้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวิต จะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจะอยู่อย่างจงรักอย่างจงรักตายอย่างภักดีตายอย่างภักดีหนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดา ย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม